เดี๋ยวแม่อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
แปดสิบเจ็ด
แปดสิบเจ็ด
เออ
โอ้โห ดูเด็กแปดสิบเจ็ดยัง โอ้โห ยังทำปลาได้นะ เห็นชัดไหม
ไม่ใช่ครับอุ้ย
แต่ก็ได้เนาะ
ได้แล้ว
เออ แม่ ไม่เท่าสองยายโอ้เก่ง เออ ดูดิยังขอดเกล็ดได้อยู่เลย อืม แม่ผมไม่ไหวแล้ว
เออ
มือสั่นแล้ว
อืม
แม่ที่บ้านน่ะ
อ้าว
มือสั่นแล้ว
อายุเท่าไหร่ละ
แต่สายตาดีนะ
เออ
อ่านหนังสือธรรมะ
อ๋อไม่ได้เนี่ย
อ่านได้
อ่านไม่เห็น
เห็นไหม เออแต่ แต่แม่ผมมามือสั่น
อืม
แต่ว่า อ่านหนังสือธรรมะ
อืม
เห็นอ่านได้เลย
อืมนั่นเขา
แต่ทำอย่างนี้ไม่ได้แล้ว
อืม
เออ แต่มือแกสั่นแล้วไง
อืม
อืมแต่ไม่อ่านอ่านอ่านได้ไหม
อ่านได้แต่ว่าตัวเล็กๆอ่านไม่เห็นหรอก
อ่านได้ก็ไม่เห็น
ต้องตัวโต
ทำไมไม่ใส่แว่นตา
แว่นตามันนั่นหมดมันมันลายหมดนะ
เหรอ
อ่า แต่ว่านี่ลองเอาค้อยเทิงมาใส่ก็โอ้โหมัว
อ๋อ
มันคนละนั่นกัน
นั่นไม่ได้
ไม่ได้ใช่
มั้ง
ไม่ได้
มันไม่ได้หรอก <laughs> มันมันต้องคนละสายตา
ต้องคนละไซส์กัน
เออ มันต้อง
คนละนั่นกันนะ
คนละอย่าง มันใส่ด้วยกันไม่ได้
มันก็ต้องตามอายุเนาะ
ใช่ มันต้องตัดสายตาคนละอย่าง
อืม
ดูดิโอ้โหคล่องดิ ถ่าย ถ่ายไปให้ให้แม่ผมดูนี่ <laughs> แก งงเลยนะเนี่ย
เออ
เออ อันนี้ก็แช่ตู้เย็นไว้เนาะ
อ่า
อืมจะทำอะไรก็ แล้วแต่ อืม แปดสิบเจ็ดแม่แปดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้แม่ผมประมาณนี้มั้งแปดสิบ แปดสิบกว่าแล้วเดี๋ยวจำไม่ได้แปดสิบเท่าไหร่
เออ
เออ โอ้เก่ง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  แต่แม่ผมยังสายตาดีอยู่
ลูก <coughs> ลูกท้องเนี่ยยังเหลืออยู่สองคน นี่คนแล้วก็อยู่โน่นคนนึง
อืม อ๋อ
อยู่ไกล
เหรอ
ที่พี่สาว
เหลือสองคน
เลี้ยงเลือสองคน
อ๋อ คนนั้นเป็นพี่เหรอครับ
นอกจากนั้น อ่าเป็นพี่
โอ้เป็นพี่อายุเยอะกว่าดิ
เยอะกว่า
เท่าไหร่นะไม่รู้ห่างกันไหม
แล้วก็อ่า ก็มันปีจอ
ปีจอแม่แม่แม่ปีอะไร
ไม่ไปชวด
อ๋อโอ้แม่ปีเดียวกับผม
อ่า
แม่ปีชวดเหรอเออผมก็ปีชวด
อ่า อ่า
ผมก็เกิดปีชวด
อ่า
เออ ระวังเด้อ เดี๋ยวลื่น เออ อืมอืมอืม